สามัคคีนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นศิลปินอิสระที่เคยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินชื่อดังหลายคนค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อเนื้อหาของเพลงนั้นถูกกำหนดด้วยเรื่องทางการตลาดนะคะ ก็ดูจะเป็นข้อจำกัดในการทำงานค่ะ แต่ว่าในวันหนึ่งที่เดินหนีออกจากระบบเชิงธุรกิจ ก็ทำให้คุณ Tepanom Suwanaboon นะคะ ได้ทำหน้าที่นักแต่งเพลงได้อย่างเสรีค่ะ โดยเฉพาะการแต่งบทเพลงรักชาติ ที่เขาเองก็บอกว่าไม่เคยมีโอกาสได้แต่งมาก่อนนะคะ ไปติดตามกับคุณอภิยาฉายจันทิพย์ในดนตรีมีเรื่องเล่าค่ะ
จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่
หลังจากได้โจทย์เรื่องความจงรักภักดี
ยอม
Tepanom Suwanaboon ก็ใช้เวลาเกือบสี่เดือนค่อยๆคิดปะติดปะต่อคำสำคัญที่มีความหมาย
เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี
จนได้เนื้อเพลงอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี
มันจะจน หรือมั่งมี
บทเพลงรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงการประกวดแต่งเพลงรักชาติ
แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคย
การแต่งบทเพลงเพื่อความสามัคคี
ไหลโรงเรียน
และยังแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ได้อย่างน่าฟัง
ทาแผ่นดิน เอาไว้
และเต็มไปด้วยเรื่องราวภายในสามนาที
เป่าอากาศ เราฝังความเป็นคนไทย
เป็นความท้าทายที่นักแต่งเพลงวัย ห้าสิบเก้า ปีอยากลองทำ
รักชาติ
ประจวบเหมาะกับการเป็นนักแต่งเพลงอิสระในหลายปีหลัง
แดนดิน สา
ที่ไม่จำเป็นต้องขึ้นกับค่ายหรือการตลาดอีกต่อไป
จะอยู่อย่างจงรัก
นี่จึงเป็นครั้งสำคัญในชีวิตนักแต่งเพลงที่ได้ปล่อยท่วงทำนองคำร้อง โลดแล่นตามความรู้สึกอย่างแท้จริง
อย่างแรกเลย เพลงเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงนะ มันต้องเพราะ เพราะไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็ว เพลงช้า เพราะก็คือท่วงทำนองที่เพราะ แล้วก็หาคำให้มันลงกับท่วงทำนอง มัน มันคือความลงตัว ยากไหม ยาก เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา
อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เป็นบทเพลงที่นำมารับใช้สังคมอยู่หลายครั้ง เมื่อเกิดการสูญเสียกับรั้วของชาติ แสดงความสดุดีกับเหล่าทหารที่เสียสละชีพเพื่อส่วนรวม
สมมุติว่าเธอไม่รักเขา อยากรู้ว่าเรารักกันได้ไหม แค่มีคนอย่างนี้สักคนมาอยู่คู่กัน
เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องเจ้าของบทเพลงรักอย่างปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว โดมปกรณ์ลำ แหม่มพัชริดา และเจมส์เรืองศักดิ์ ส่วนหนึ่งมาจากปลายปากกาของเทพนม ก่อนช่วงท้ายของอาชีพนักแต่งเพลงภายใต้สังกัด จะหยุดลงในชุดหนุ่มบ่าวสาวปาน
ความ
หัวใจหลักในการทำงานนอกจากเนื้อหาที่ถึงใจ ยังต้องมีประโยคเด็ดให้จดจำไม่ต่างจากการแต่งเพลงเฉลิมพระเกียรติในแบบของ Tepanom
หนึ่งชีวิต ถ้าแบบเป็นเพลงอย่างสมัยก่อนที่จะเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจหรืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่มันมีมันมี pattern มีอะไรที่ที่ดูแล้ว อาจจะยังไม่ทันสมัย หรือว่าอาจจะใช้คำที่อาจจะ คนธรรมดาอาจจะสัมผัส ยากนิดหนึ่งอ่าสัมผัสยากนิดหนึ่งแต่ในเพลงรุ่นใหม่ๆหลายๆเพลง นะฮะอาจจะใช้คำที่สื่อสารกับ คนธรรมดาหรือคนอย่างเราเนี่ยได้ง่าย
ภาพเดียวกัน เห็นไม่เหมือนกัน
Tepanom เกิดในครอบครัวนักดนตรี ทั้งสามพี่น้องโลดแล่นอยู่ในวงการเพลง ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้กับค่ายเพลงใหญ่ของเมืองไทย ทุกวันนี้ยังช่วยทำงานเพลงให้กับพี่ชาย ในนามวงนั่งเล่น ควบคู่กับการทำธุรกิจส่วนตัว บทเพลงแนวรักชาติจึงเป็นการพิสูจน์ฝีมือการทำงานบนเส้นทางดนตรีที่ยาวนานของนักแต่งเพลงคนนี้
ชีวิต
ที่ใช้ดนตรีแทนความรู้สึก
ยอมพลี
ของพสกนิกรชาวไทย
เสียดาย
อภิยาฉายจันทิพย์
ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย
ไทย พี บีเอส รายงานค่ะ
ใครจ้องจะทำลาย เราไม่ยอม
ไปต่อกันที่บันเทิงต่างประเทศนะคะ